อ้ำ แล้วแล้ว เอ้ามันหายไปไหนแล้วนี่ อืม อืม อ่ะ อ่ะ เอากินมา เนี่ยเห็นไหมควรจะให้กินเถอะยัดใส่ปากทั้งหมดอะ
ไหนหนูช่วยขนมปังนี้
ตั๊ก หนุน เอาขนมปังให้แม่ดูดิ
ขนมปังอร่อยไหมคะ
หนุนแม่ถามอืม อืม มัน
มาแม่ <laughs>